สวัสดีครับรายการยักษ์สื่อวิญญาณครับ EP นี้เราก็จะพากัน ต่อเนื่องมาเลยครับมาไหว้พระธาตุจอมแจ้งครับในจังหวัดแพร่เหมือนกันนะครับผมก็เลยจากพระธาตุช่อแฮมาไม่เท่าไหร่นะครับผม ก็ เลี้ยวเข้ามาก็รู้สึกว่าที่นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ก็จะเราจะไปดูนะครับว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างครับเบื้องต้นเข้ามาเนี่ยคือ สัมผัสได้ถึงพญานาคครับซึ่งที่วัดพระธาตุช่อแฮเนี่ยผมสัมผัสพญานาคไม่ได้ที่นี่สัมผัสได้ ก็ ที่วัดเนี่ยสัมผัสหนึ่งอย่างวัดได้เป็นพญานาคอันที่สองเป็นพวกไก่หรือเป็นพวกหงส์นี่แหละ แล้วก็ สิงห์มีหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจยังมองไม่เห็นนะครับ อาจจะมีครับอาจจะมี3อย่างนะครับ โอเคครับ เบื้องต้นเพื่อไม่การเสียเวลาไปกันเลยดีกว่าครับไปครับ ประตูมหามงคลวัดนะครับ ตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยมันก็คือ ยังไม่มีอะไรครับแต่พอเข้าประตูปุ๊บมันเป็นเขตอีกเขตหนึ่งครับเขตแดนอีกเขตหนึ่งเลย เป็นเขตวัดเป็นเขตอะไรสักอย่างหนึ่งครับเดี๋ยว ลองจับสัญญาณดูก่อนครับ เข้ามาเจอด้านขวาก็จะมี เจดีย์ของเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งครับเดี๋ยวผมไปดูนะครับ ว่าท่านคือใครพระครูอุดมขันติคุณนะครับตรงนี้ไม่มีท่านอยู่แล้วนะครับตรงนี้ สัมผัสไม่ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูที่อื่นต่อนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับประตู ซุ้มประตูที่กำลังสร้างอยู่ตรงนี้สัมผัสอะไรไม่ได้นะครับยักษ์ก็สัมผัสไม่ได้ครับจะลองเข้าไปดูข้างในนะครับว่า มีอะไรกันนะครับมี อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะสิงห์ มีสิงห์นั่น นะ ตัวเหมือนนกกินรีครับนะที่ผมบอก เป็นนกหรือไก่นะครับตระกูลนี่ครับกินรี มีนะครับตัวนี้ เนี่ยเข้ามาแล้วพอเข้ามาในเขตพระธาตุนี่ผมขนลุกเลยครับ สิงห์เนี่ยครับสิงห์มี ที่นี่ก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีนกกินรีแล้วก็พญานาคยังมองไม่เห็นว่ามีไหม ตรงนี้พระธาตุจอมแจ้งนะครับผม พระเกศาธาตุ เดี๋ยวขออนุญาต สื่อสารก่อนนะครับว่า ควรจะไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวขอเดินไปดูทางนู้นก่อนนะครับมีอะไรไม่รู้ เขาให้มาทางนี้ครับเดินมาทางนี้ครับ นี่ครับพญานาค บอกแล้วว่าพญานาคมี นี่ครับพญานาคมีครับมีนะครับ เป็นบันไดคู่เลย แต่นั้นลงไปไหนไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวก็ค่อยดูกันอีกทีนะครับ แต่เบื้องต้นนะครบแล้วครับมีสิงห์มีสัตว์ที่เป็นเหมือนกับ หงส์หรือไก่นะครับก็จะเป็นกินรีนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับแล้วก็พญานาค นี่ครับลวดลายข้างโบสถ์ก็เป็นพญานาคเหมือนกัน ต้องให้วนมานี่ ก็มีบันไดนาคเหมือนกันครับเนี่ยครับ นี่ก็นาค เนี่ย เขาบอกให้มาทางด้านนี้ครับเนี่ยนาค ก็มีตัวมอมกินนาคอยู่นะครับ ตอนนี้ก็บันไดพญานาคเหมือนกันนะครับแต่เหมือนกับว่าที่นี่จะ ไม่เปิดให้ คนเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะก็ได้จะเปิดทางด้านหลัง ให้มาดูว่ามันมีนาคคือทางด้านนี้เป็นด้านหน้า มีเสียงเรียกให้มันมาทางนี้ครับเพราะว่าทางนี้เป็นทางด้านหน้าครับเราจะมีพญานาคสองตัวที่โดนมอมกินอยู่นะครับแต่ทางนี้เขาไม่เปิดนะครับ เราก็จะลองเข้าไปทางด้านหลังดูนะครับ นี่ครับสัตว์ตระกูลนกครับกินรี เป็นสิ่งที่แปลกมากนะครับมีหน้าเดียวแต่มีลำตัวสองลำตัวนะครับผม อยู่เข้ามุมทั้งสี่ด้านนะครับ นี่ครับ หน้าหนึ่งหน้าเป็นหน้าคนแต่ตัวเป็นสิงห์นะครับ แต่มีลำตัวสองตัวนะครับ ข้างในก็จะมืดนะครับทางนั้นเขาไม่ได้เปิดให้คนเข้าครับที่บอกว่าเป็นด้านหน้าตรงนี้ไม่ได้เปิดให้เข้าเขาให้เข้าทางด้านหลังครับเราก็เลยต้องเดินเข้ามาทางด้านหลังนะครับ นี่ก็เป็น พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกพระองค์หนึ่งครับแล้วก็มีนะครับ ฤาษีต่างๆมีชีปะขาวนะครับ อยู่นะครับมีอยู่นะครับนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีอุ้ยเดี๋ยว สักครู่นะครับขออนุญาตถ่ายทำนะครับ องค์นี้ท่านจะประทานทรัพย์ให้นะครับก็ให้อธิษฐานขอประทานทรัพย์สินที่ ขอข้าพเจ้าขอรับทรัพย์สินนี้ท่านให้โดยข้าพเจ้าไม่ติดกรรมนะครับให้ขอรับเข้าสู่ร่างนี้จิตนี้ครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภวาสนาทรัพย์สมบัติต่างๆนะครับ ให้อาราธนาขอพรครับโดยไม่ติดกรรมเข้าสู่ร่างเราครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นฤาษี ปู่ฤาษีชีวกและฤาษีต่างๆนะสำหรับคนที่มีครูบาอาจารย์เป็นฤาษีหรือมีบุญสัมพันธ์นะก็มาไหว้ท่านได้นะครับผม ทางนี้ท่านก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาสื่อสารให้กันนะครับว่าพระธาตุจอมแจ้งนี่ ผมจะสัมผัสอะไรได้บ้างนะครับ เหมือนกับเป็นคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมากกว่านะครับเขาขอให้เรามีกินมีใช้นะครับ มีกินมีใช้อย่าได้ขาดตกบกพร่องอะไรพวกนี้ครับ คือลักษณะคล้ายๆกับพระธาตุช่อแฮนะครับอันนั้นทางนั้นคือประธานโชคลาภทางนี้คือประธานทรัพย์นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครมาไหว้ก็คือไหว้ทั้งสองที่เลยครับก็คือทั้งที่พระธาตุช่อแฮแล้วก็มาพระธาตุจอมแจ้งนะครับผม ไหว้ตรงนี้ทางข้างในเขาจะให้ผู้หญิง เข้าไปห้ามเข้าไปเวียนเทียนนะครับผู้หญิงห้ามเข้า แต่ว่าคือผมก็คงไม่ได้เข้าเพราะว่าร้อนครับเพราะว่าปูนถ้าโดนแดดนี่ก็ใช่ย่อยก็อาจจะต้องใส่รองเท้าเวียนเทียนข้างนอกนะครับ เดี๋ยวขอทำการเวียนเทียนก่อนนะครับผม โอเคครับเราก็เดินวนครบ3รอบแล้วนะครับผมก็อธิษฐานตามที่ผม ได้บอกกล่าวไปทุกๆคลิปนะครับขอให้ท่านประทาน โชคประทานทรัพย์นะครับให้กับเรานะครับผม ระลึกถึงความดีที่เราได้ทำมานะครับแล้วก็เวียน ให้ครบ3รอบนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูรอบๆวัดนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นพระนาคปกอีกนะครับ ตรงนี้จะมีพระอินทร์ขี่ช้างเอราวัณอยู่นะครับ แต่เบื้องต้นนี้ผมสัมผัสไม่มีอะไรนะครับ แต่เป็นช้างที่จะแปลกหน่อยครับ ปกติก็จะมีหัว3หัว แล้วมีแค่2ขานะครับแต่อันนี้คือ แต่ละหัวก็มีขาหน้าคนละ2ขานะครับ แล้วก็จะมีช้างเนี่ยครับช้าง7หัว ก็แปลกดีเหมือนกันครับอันนี้ช้าง7หัว หัวติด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 กันเลย แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม นะครับตระกูลพวก ไก่ พวกตระกูลพวกสัตว์ปีกนะครับ นาคแล้วก็สิงห์ครับจะมีสามตระกูลอยู่ที่นี่ครับ <coughs> ตรงนี้เขากำลังจะสร้างวิหารใหม่อยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แต่มีพระประธานอยู่ในนี้แล้ว ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ มีพระประธานอยู่ตรงนี้แล้ว ออกมาก็จะเป็นแบบว่า เป็นวัดที่เงียบๆไม่ค่อยมีอะไรนะครับตรงนี้คือเหมือนกับว่าใครไปเที่ยวพระธาตุช่อแฮเสร็จแล้วเขาก็จะไปมาไหว้ที่พระธาตุจอมแจ้งต่อนะครับ ก็ถามว่ามีอะไรไหมมันก็มีครับก็อย่างที่ผมบอก มันก็คือความรู้สึกมันไม่ธรรมดานะโดยเฉพาะเนี่ยออกมาข้างนอกเนี่ยขนลุกอีกแล้ว ก็น่าจะเป็นพวกวิญญาณสัมภเวสีได้มาขอส่วนบุญเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมีพระนอนที่ใหญ่ที่สุดอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ใหญ่ที่สุดคือใหญ่มากครับผมไม่รู้จะบอกใหญ่ที่สุดได้หรือเปล่า แต่ใหญ่มากๆอยู่ที่นี่ครับ เป็นปูนนะครับ เป็นพระนอน ก็มีพุทธคุณอยู่นะครับ ขออะไรไม่ได้นะครับผม ก็มีพุทธคุณสถิตอยู่นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับพระธาตุจอมแจ้งนะครับก็จะเป็นวัดเล็กๆดูเหมือนนะไม่มีอะไรครับไม่ธรรมดาแต่ว่าสถานที่อย่างนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผม ก็ต่อเนื่องจากเราไปไหว้พระธาตุช่อแฮเสร็จแล้วก็มาไหว้พระธาตุจอมแจ้งนะครับตรงนี้ท่านก็ประทานกับประทานทรัพย์ ให้กับเรานะครับก็ ให้นึกถึงทรัพย์สมบัตินะครับที่ต้องการนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ อะไรที่เป็นทรัพย์ต่างๆนะครับก็ ไม่ว่าจะทรัพย์ทางปัญญาทรัพย์สินทางปัญญาหรือทรัพย์สมบัติที่เป็นเงินเป็นทองจริงๆอันนี้ก็ได้ทางนั้นครับ คำว่าทรัพย์เนี่ยมันมีหลายอย่างหรือเป็นพวกที่ดินหรือเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ประทานทรัพย์แล้วแต่ใครต้องการ ที่จะขอทางด้านไหนนะครับก็ ขอให้ตรงประเด็นนะครับเพราะว่า มาไหว้ทางองค์พระนี้เสร็จแล้วก็ค่อยไปวนรอบโบสถ์3รอบนะรอบพระธาตุ3รอบนะครับเสร็จแล้วก็ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าที่นี่ก็คือถ้า มีทรัพย์ก็คือมีพญานาคอยู่ก็แสดงว่ามีทรัพย์อยู่นะครับผม ก็เหมือนกับว่าเขาก็แลกเปลี่ยนทรัพย์ให้มาเพื่อที่จะ ดึงคนให้เข้ามาร่วมทำนุบำรุงพระศาสนานี่ครับผม ทำนุบำรุงวัดนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดแบบว่าใครมีโชคมีลาภก็ มาทำบุญกันที่นี่นะครับเพื่อพัฒนาให้วัดนี้เจริญนะครับผม โอเคครับสำหรับรายการยักษ์สื่อวิญญาณ EP นี้กับที่วัดพระธาตุจอมแจ้งนะครับก็ ขอเป็นข้อมูลให้กับแฟนๆรายการไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ให้กับรายการยักษ์สื่อวิญญาณนะครับก็พยายามจะพาไปสถานที่ที่น่าสนใจต่างๆสถานที่ที่ผมไปทุกที่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอะไรพิเศษก็ ยังไงก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ